อดีตสสกทมชี้แจงเหตุทิ้งพลังประชารัฐซบเพื่อไทย 16 มกราคม 2566 นางสาวกานต์กนิษฐ์ แห้วสันตติ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ และว่าที่ผู้สมัครสสเขต1กทมพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าเลือกอยู่กับพรรคที่ทำงานแล้วสบายใจ มองว่าที่พื้นที่กทมเขต1เป็นพื้นที่เศรษฐกิจมีพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจค้าขายเป็นจำนวนมากนโยบายของพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญในเรื่องเศรษฐกิจ เชื่อว่าจะช่วยพี่น้องประชาชนได้ เพื่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในพื้นที่ นางสาวกานต์กนิษฐ์กล่าวว่าการย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รู้สึกสับสน แต่ก็พยายามทำความเข้าใจและชี้แจงแนวทางที่ตัดสินใจมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทราบเรื่องที่จะย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยแล้ว พลเอกประวิตรไม่ได้ว่าอะไร ยืนยันว่าจะรักษาเก้าอี้ในพื้นที่ไว้ได้ เนื่องจากเป็นนักการเมืองมานาน ที่ผ่านมาก็ทำพื้นที่มาตลอด ขอให้ประชาชนมั่นใจ และจะทำให้ดีที่สุด เมื่อถามว่าการย้ายพรรคครั้งนี้แสดงว่าพรรคพลังประชารัฐมีปัญหาหรือไม่ นางสาวกานต์กนิษฐ์กล่าวว่าทุกคนในพรรคพลังประชารัฐน่ารักทุกคน แต่จะเป็นเรื่องของนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชนมากกว่า ทุกคนในพรรคพลังประชารัฐยังเป็นเพื่อนและยังพูดคุยกันได้ และจะไม่มีการชวนใครในพรรคพลังประชารัฐมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยสำหรับนางสาวกานต์กนิษฐ์แห้วสันตติ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ และเป็นอดีตภรรยานายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES แกนนำพรรคพลังประชารัฐ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.